ขั้นตอนที่ 1 สร้าง SKU Merchant ก่อนที่จะแนะนำ SKU Merchant ทางเราจะแนะนำ SKU ร้านค้าก่อนนะคะ SKU ร้านค้าเป็นชื่อ SKU ที่ตั้งค่าไว้สำหรับสินค้าในทางแพลตฟอร์ม เช่นเลข SKU ของ Shopee และ Seller SKU ของ Lazada SKU Merchant เป็น SKU ที่สร้างเฉพาะใน BigSeller เป็นตัวกลางที่สร้างตาม SKU ร้านค้า ใช้มาจับคู่กับ SKU ร้านค้าเพื่อตัดสต็อก SKU Merchant และลิงก์สต็อกไปยังทุกร้านค้าทุกแพลตฟอร์ม โดยอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ช่วยป้องกันการขายเกิน SKU Merchant จะแบ่งเป็น SKU เดี่ยวและ Bundle SKU SKU เดี่ยวหมายถึง SKU Merchant เดี่ยว โดย SKU ร้านค้าแต่ละตัวต้องสร้าง SKU Merchant เฉพาะตัวของตัวเอง ซึ่งเลข SKU Merchant แต่ละตัวจะแตกต่างกัน Bundle SKU หมายถึงการผูกกันระหว่าง SKU Merchant เดี่ยวหลาย ๆ ตัวสำหรับสินค้าที่ขายเป็นเซตหรือขายแบบซื้อ 1 แถม 1 และสินค้าแต่ละตัวที่อยู่ในเซตนั้นต้องมี SKU เดี่ยวเรียบร้อยแล้ว จึงจะสามารถนำมาเป็น Bundle SKU ได้ เพื่อตัดสต็อกของ SKU เดี่ยวใน Bundle SKU ให้ถูกต้อง เช่น ร้านค้ามีขายกระเป๋านักเรียน1ใบ คู่กับกระเป๋าดินสอ2ใบ เป็นรายการสินค้าเดี่ยว โดย SKU เดี่ยว กระเป๋านักเรียน และ SKU เดี่ยว กระเป๋าดินสอ Bundle SKU เท่ากับกระเป๋านักเรียน1ใบบวกกระเป๋าดินสอ2ใบ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการสร้าง SKU Merchant เดี่ยวและ Bundle SKU ค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนการสร้าง SKU Merchant เดี่ยวเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปที่สินค้าคงคลัง SKU Merchant กดเพิ่ม SKU Merchant เลือกเพิ่ม SKU เดี่ยว ต่อไปกรอกข้อมูล SKU Merchant ที่เกี่ยวข้องค่ะ กรอกเลข SKU กรอกชื่อสินค้า หากมีหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ กรอก GTIN 1 SKU สามารถกรอก GTIN ได้สูงสุด 10 รายการนะคะ กรอกราคาอ้างอิง และข้อมูลอื่นๆได้ค่ะ หลังจากนั้นกดเพิ่มการจับคู่ SKU ร้านค้า เพื่อทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้า หากไม่ต้องการทำการจับคู่ ตอนนี้ไม่จับคู่ก็ได้นะคะ ต่อไปเลือกสินค้าค่ะ และกดบันทึกนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถกรอกข้อมูลน้ำหนักและขนาดได้ ต่อไปเลือกคลังสินค้าที่ต้องการนำเข้าค่ะ กรอกจำนวนสต็อกเริ่มต้นและราคาต้นทุน กรอกข้อมูลเสร็จกดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนการสร้าง Bundle SKU เป็นยังไงบ้างนะคะ หมายเหตุ ระบบจะตัดสต็อกของ SKU เดี่ยวใน Bundle SKU เมื่อมีขาย Bundle SKU ค่ะ อยู่ในหน้า SKU Merchant นะคะ เพิ่ม SKU Merchant ต่อมาเลือก Bundle SKU ค่ะ ต่อไปกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อย กรอกชื่อ SKU กรอกชื่อสินค้า หากมีหมวดหมู่ เลือกหมวดหมู่ กรอก GTIN 1 SKU Merchant สามารถกรอก GTIN ได้สูงสุด 10 รายการนะคะ กรอกราคาอ้างอิงและข้อมูลอื่นๆค่ะ หลังจากนั้นกดเลือก SKU Merchant ค่ะ มาเลือกสินค้า หากขายเป็นเซ็ตเลือกสินค้าหลายรายการพร้อมกันได้นะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ ต่อไปกรอกจำนวนและอัตราส่วนแบ่งสรรราคาต้นทุนค่ะจำนวนหมายถึงจำนวนของ SKU เดี่ยวที่มีขายใน Bundle SKU นี้ เมื่อมีลูกค้าสั่งซื้อเซตนี้ ระบบจะตัดสต็อกของ SKU เดี่ยวตามจำนวนที่กรอก อัตราส่วนแบ่งสรรราคาต้นทุนหมายถึงเมื่อ Manual Stock In หรือสร้างใบสั่งซื้อสำหรับ Bundle SKU ระบบจะแบ่งสรรราคาของ Bundle SKU ให้กับ SKU เดี่ยวแต่ละรายการโดยอัตโนมัติตามอัตราส่วนและอัตราส่วนแบ่งสรรกรอกตัวเลขเท่านั้นค่ะ ระบบจะกรอกจำนวน1เป็นค่าเริ่มต้น หากไม่ได้ระบุนะคะ ต่อไปจับคู่กับ SKU ร้านค้า กดเพิ่มการจับคู่กับ SKU ร้านค้า เลือกสินค้าค่ะ และกดยืนยัน นอกจากนี้ยังสามารถกรอกข้อมูลน้ำหนักและขนาดได้ ต่อไปเลือกคลังสินค้าที่ต้องการค่ะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ